สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกป่าแมวเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่ายเบ็ดฟิกสี่ห้าเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องงั้นมาเล่นเกมอันนางตัวเสียบคีโอพัตตาเนาะครับนอกก็มาที่ทุนที่ หกพัน นะครับมาขอจัด spin ที่ bet ยี่สิบละกันนะครับ พันห้าร้อยลุยครับผมแป๊กได้สี่ไม้นะครับหน้ามืดได้สี่ทีเนาะครับเนาะก็สวัสดียามค่ำกันเลยนะครับผมนะมื้อนี้ก็มาคำเนียเนาะครับเนาะก็เอาหน้ามืดไปหนึ่งทีนะครับผมนาเรียบร้อยครับ <laughs> มื้อนี้ก็นอนบัดเวียนเลยนะครับผมนะก็หัวจะตื่นตอนแลงเนาะครับเนาะเป็นเทพเจ้าตื่นตอนแลงนะครับ <laughs> แต่แต่ตอนนั้นตอนกลางคืนน่ะบ่ค่อยนอนหรอกครับผม เออเอ้ยรอดตัวไปหนึ่งทีนะครับแรงลมเราได้องศาเราได้นะครับจังหวะนี้นะครับจังหวะนี้เต็มเกียร์ครับผมไปกันต่อเลยนะครับคูณสี่ต้องมาแล้วนะครับคูณสี่ต้องมาแล้วเบรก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 ไปเกียร์ครับผมมาพี่น้องเอ้ยได้ลิ้นแล้วนะครับผมนะเป็กหน้ามืดไปหนึ่งทีนะครับเอาหน้าเต็มครับพี่น้องหน้าเต็มจังสี่มีแตกบ่อุ้ยเต็มเกียร์ครับผมอ่ะ big win ไปก่อนนะครับเนาะหกร้อยสี่สิบครับผมก็สำหรับนางตัวเสียบนะครับ bet สิบกับ bet ยี่สิบนะครับผมบอกเลยนะครับ bet สิบกับ bet ยี่สิบแตกครับผมแต่ถ้า bet สูงขึ้นไปกว่านี้ไม่แตกครับผม <laughs> ลองเรียนมาแล้วครับผมก็แตกยี่เหลียนะครับผมนะที่แตกก็เฉพาะ bet สิบกับยี่สิบนะครับนอกนั้นบ่แตกครับผมแต่ต่ำ bet ต่ำลงไปนั่นข่อยบ่เคยเล่นจักเทียนะครับข่อยเล่นแต่ bet สิบยี่สิบนะครับผมนะคูณยี่สิบเก้าไหลเป็นน้ำไปแล้วครับผมไหลเป็นน้ำไปแล้วครับผมเอามานี่ก็เต็มเกียร์ครับอ่ะ <laughs> หวานเจี๊ยบเลยเนาะครับเนาะสามพันสี่เน้นๆนะครับไปต่อครับผมเอาแล้วไงเอาไปต่ออีกครับผมจังหวะนี้ไหลต่ออีกไม่เอ่ยไปอีกครับผมเอาละนะครับผมนะเอาละโอ้ scatter มาขวางล้ำอีกแล้วครับผมเอาอะไรมาก็เต็มเคียงครับผมระดับซูเปอร์ไปอีกแล้วเนาะครับเนาะ <laughs> โอ้ยหกพันสองไปแล้วครับผมมาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วจังหวะนี้เอามาอีกแล้วมาอีกแล้วนะครับ <laughs> เอาไหลเป็นน้ำไปเลยครับผมไปอีกครับผมเอาละนะครับผมนะเอาละบาทที่นี่คูณหกสิบเก้าไปแล้วครับผมอะไรมาก็จะตีมเคียงนะครับบาทที่นี่เอาละนะครับอ๋อบางนี่ก็เต็มเคียงครับผมสี่พันเก้าหวานเจี๊ยบอีกแล้วนะครับเนาะแตกหมื่นไปแล้วครับผมตอนนี้ bet สิบกับ bet ยี่สิบครับผมกำลังพอดีนะครับผมนะกำลังเล่นนะครับถ้าแตกมันก็แตกอย่างนี้นี่เองนะ <laughs> แตกโหดดีนะครับผมนะอ่าดอกนี้ก็ ระดับซูเปอร์ไปหนึ่งทีเนาะครับเนาะเฮ้ยหมื่นสามไปแล้วครับผม เฮ้ยแต่มันเข้ามาแล้วมันแตกบึ้มบึ้มบึ้มจังสี่เกิดยิ้มแป้นในรถนะครับผมนะ แต่ถ้าเข้ามาแล้วหน้ามืดไปหนึ่งทีเนี่ยโอ้ยบอกรถนะครับอะไรมาก็เต็มเขียงครับผมอีกซูเปอร์นะครับผมนะ เอาจบเรียบร้อยนะครับเนาะจบที่หมื่นห้าวันเจี๊ยบเลยนะครับมาใส่ตัวครับผม มามา ใส่ตัวครับผมตอนนี้ก็ได้มาเป็นหมื่นแล้วนะครับไปต่อเลยนะครับผมนะแรงลมอุณหภูมิความชื้นองศาและฟาเรนไฮต์โอ้โห หน้ามืดไปหนึ่งทีเนาะครับ <laughs> หน้ามืดอีกแล้วครับผมไปสามต่อเลยนะครับ ว่าไปยังยังครับผมยังได้กำไรมาหลายอยู่นะครับผมนะ ขอสักบังใหญ่ๆก็สิเลือกแล้วครับผม เอาแล้วไงแรงลมอุณหภูมิความชื้นองศาและฟาเรนไฮต์เอาเอ๋เพียงครับผมไปกันต่อเลยนะครับจังหวะนี้ แรงลมเราดีนะครับแรงลมเราดีองศาเราก็ได้เบรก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 เอาเอ๋เพียงครับผมไปกันตัวเลยนะครับจังหวะนี้ขอสวยๆงามๆเบรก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 เอ๋เพียงครับผมไปดูครับผมไม่ที่สองมาเบิ่งกันนะครับว่ามันสิแตกบ่นะครับเนาะ อุ้ยบ่ไหลครับผม โอ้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 เงียบกริบเลยครับบาทที่เหนียว โอ้ยพี่น้องเอ้ยบังน้อยโพดนะครับ ตัวคุณยังบ่ทันมีนะครับเอาแล้วไงนะตกแสบเอ้ยเกียครับผมเอาละบัดนี้เอาละนะครับผมนะไหลเป็นน้ำไปเลยไหลอุ้ยตรงนี้ก็เอ้ยเกียครับผม พันสองหวานเจี๊ยบไปหนึ่งทีนะครับ ตัวคุณมันยังบ่ไหลซื้อๆนะครับผมนะนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวนี่เดี๋ยวไหลเป็นน้ำไปเลยไหลเป็นน้ำไปเลยนะครับเอาแล้วไงคูณสิบเจ็ดมาแล้วครับผมคูณยี่สิบเอ็ดไปแล้วครับผม ไปครับผมคูณยี่สิบห้าไปแล้วครับผมไหลเป็นน้ำไปเลยถึงสั่นแล้วนะครับคูณยี่สิบเก้าไหลไปครับผมไหลไปครับผม ต่ออีกครับผม <laughs> ไปอีกครับผมอ้าวบางไงนะครับนอนระดับซูเปอร์แตกอีกแล้วนะครับผมนะห้าพันไปแล้วครับผมเอาละนะครับ โอ้ยเอาอะไรมาก็เต็มเคียงครับผม <laughs> บอกเลยนะครับอะไรมาก็เต็มเคียงเนาะครับเนาะ เอาอะไรไปแล้วเจอบังไงล่ะครับพี่น้องเจอบังไงล่ะครับผมเรียบร้อยครับผมไหลเป็นน้ำไปแล้วนะครับจังหวะนี้เอาได้อยู่บ้างเลยก็เต็มเคียงครับผมสามพันหกหวานเจี๊ยบอีกแล้วเนาะครับเนาะ <laughs> สุดยอดนะครับสุดยอดคือใบอ่อนนะครับเนาะ ไปต่อเลยนะครับผมนะ แตกหมื่นแล้วครับผมเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ หักบอจือบอป่ะเนี่ยไหลอีกไหลเออไปอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยเอาบอยู่แล้วนะครับไปอีกครับผมสวยงามสวยงามปันเตียงเลยนะครับไปอีกครับผมเอาละบัดเนี่ยไปไปไปครับผมเอาละไหลไปเรื่อยนะครับไหลอุ้ยได้อยู่บัดนี้ก็ไอ้ เกียครับผมหวานเจี๊ยบอีกแล้วเนาะครับเนาะเอาละนะครับ สองไม่รู้เรื่องเลยนะครับผมนะ ฟรีเกมในฟรีเกมโอ้ยเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยจบขอรอเลยนะครับผมนะ bet ยี่สิบก็แตกมาหมื่นสี่นะครับก็หวานเจี๊ยบสองไม้เลยครับผม แตกสองไม้เลยนะครับผมนะโอเคครับผมก็ไปต่อแล้วนะครับผมนะก็ขอตัวพอเลยแล้วกันเนาะ ทุน หกพัน นะครับแตกมา สองหมื่นเก้าพัน ก็หวานเจี๊ยบเหมือนเดิมนะครับผมนะหนักๆเน้นๆไปเลยนะครับ แท็กซี่ในแม่เขาจึงเรียกว่านางตัวเสียบนะครับ <laughs> โอเคไปแยกย้ายกันดีกว่าเนาะไปไปไป